เรื่องเล่าชาวบ้านดวงจำปา ชุดที่สามร้อยยี่สิบเก้า กฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ตอนที่หนึ่ง ผลกรรม ในบรรดาศีลซึ่งถือเป็นข้อห้ามของศาสนาพุทธนั้น สำหรับฆราวาสก็ต้องถือศีลห้าเป็นหลักประจำใจ ท่านนับเอาศีลข้อปาณาติบาตก็คือห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นข้อสำคัญและก็ข้อแรกคงเป็นเพราะท่านเห็นว่ามันรุนแรงเบียดเบียนร่างกายชีวิตและก็จิตใจของผู้อื่น ชีวิตใครใครก็รักและก็หวงแหน เมื่อมีการละเมิดผลกรรมมันก็จะต้องย้อนกลับมาสู่สนองในรูปของความวิกลวิการกายไม่สมประกอบ โรคภัยเบียดเบียนจนหาความสุขไม่ได้และที่สำคัญก็คืออายุสั้น นอกจากนั้นท่านยังห้ามพุทธบริษัทที่เป็นฆราวาสประกอบอาชีพอีกห้าประการก็คือ หนึ่ง การค้าอาวุธ สอง การค้ามนุษย์ สาม การค้าสัตว์สำหรับฆ่า สี่ การค้าของมึนเมาและ ห้า การค้ายาเสพติดหรือว่าค้ายาพิษ แม้ว่าการค้านั้นจะถูกกฎหมายแต่ก็ขัดกับหลักธรรมทางพระศาสนาซึ่งสอนให้คนเรามีความเมตตากรุณาต่อกัน ดังนั้นการค้าดังกล่าวจึงเป็นการเบียดเบียนร่างกายชีวิตและก็ทรัพย์สินของผู้อื่น แม้จะมิได้ประกอบกรรมโดยตรงแต่ก็มีส่วนในการประกอบกรรมร่วมย่อมจะได้รับผลกรรมย้อนตอบสนองในวาระใดวาระหนึ่งในอนาคตการ โดยเฉพาะ การค้าสัตว์สำหรับฆ่านั้น ยิ่งได้ลงมือฆ่าเองผลกรรมก็ยิ่งจะรุนแรงและก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วไม่ต้องรอถึงชาติหน้าแม้ชาตินี้ก็มีตัวอย่างให้เห็นอยู่ทั่วไปดังเช่นเรื่องที่กระผมจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านได้รับฟังต่อไปนี้ สมัยเมื่อผมยังเป็นเด็กอายุประมาณสิบขวบ บ้านเมืองยังไม่ค่อยเจริญเหมือนปัจจุบันนี้ แม้จะอยู่ในเขตเทศบาล แต่บางบ้านก็ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ยังนิยมจุดตะเกียงกันอยู่เป็นบางบ้าน สถานที่เที่ยวของเล่นของบรรดาเด็กๆในวันหยุดเรียนหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็คือวัด ซึ่งมีบริเวณลานวัดกว้างต้นไม้ใหญ่ขึ้นมากมายรอบบริเวณ ดังนั้นจึงเหมาะแก่การปีนเล่น คือการเล่นปีนป่ายต้นไม้ ล้อต๊อกหยอดหลุมตีจับเตะฟุตบอลอะไรต่างๆนี้เป็นต้น ตามประสาเด็กที่รวมกลุ่มกัน เมื่อถึงเวลาหิว ก็ปีนหรือว่าปาผลไม้เก็บกินกัน จนบางทีหลวงตาต้องกำราบด้วยกระสุน ลักษณะก็เหมือนธนู สายทำด้วยหวายถัก กระสุนทำด้วยข้าวเหนียวปั้นตากแห้ง วัดนี้ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำยม มีถนนเส้นใหญ่ผ่านหน้าวัด ด้านหลังวัดก็มีซอยเล็กๆผ่านตลอดแนวกำแพงทางทิศใต้ ประตูวัดด้านหลังก็มีทางเดินเล็กๆผ่านบ้านสองหลัง ทะลุไปสู่ถนนใหญ่อีกสายหนึ่ง และบ้านหลังที่สองนี่แหละ เป็นที่มาของเรื่องผลกรรม เจ้าของบ้านชื่อนายบัก เป็นคนจีนซึ่งเดินทางมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่อายุได้ยี่สิบปี ชาวบ้านจะเรียกแกติดปากว่าอาบักอาบัก แกก็มาแต่งงานกับป้าคำปัน คนในหมู่บ้านและก็มีบุตรชายเพียงคนเดียวชื่อพี่พาด อาชีพของแกก็คือเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด และก็รับซื้อของจากชาวบ้านในหมู่บ้านด้วยเพื่อฆ่า แล้วก็ชำแหละส่งขายตลาดสด ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็ให้เมียแกนำไปขายที่ตลาดสดทุกเช้า สมัยนั้นคนตามหัวเมืองและก็ตามชนบทยังเชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษอย่างแน่นแฟ้น จึงไม่นิยมฆ่ากินเอง แกจึงไม่มีคู่แข่งในด้านการค้าไก่ค้าเป็ด ทำให้แกมีรายได้พอเลี้ยงครอบครัวอย่างสบายๆ โดยมีเมียและก็ลูกเป็นลูกมือ แกประกอบอาชีพฆ่าไก่ปีแล้วปีเล่าจนมีฐานะสามารถสร้างบ้านไม้สักชั้นเดียว ใต้ถุนสูงกั้นห้องเพียงห้องเดียว ข้างหน้าปล่อยโล่ง มีชานบ้านโอบสองด้านแล้วก็มีฝากั้นนอกชาน ฝากั้นนี้ก็สูงขนาดอกผู้ใหญ่ตลอด ส่วนใต้ถุนก็เป็นเล้าไก่ที่แกเลี้ยงไว้แล้วก็รับซื้อมาเป็นร้อยๆตัว เพื่อขุนรอการฆ่าซึ่งไม่รู้ว่าแกจะสร้างบ้านหลังนี้ได้ ชีวิตไก่เป็ดจะตายเพราะมือแกอีกสักกี่ชีวิตก็ไม่อาจจะคำนวณได้ ผมและบรรดาเพื่อนๆก็ต้องเดินผ่านบริเวณบ้านของแกทุกวันเพราะเป็นทางลัดจากถนนใหญ่ด้านใต้ไปสู่วัด นับจากถนนใหญ่พอเข้าสู่บริเวณบ้านแกก็เป็นสวนรกเรื้อมีทางเดินเล็กๆเลาะชายคาบ้านแกก็ถึงประตูบ้านเล็กๆที่กั้นกับบ้านอีกหลังหนึ่งที่ทะลุถึงซอยหลังวัดและก็ถึงประตูวัดด้านใต้เลย พวกเราใช้เส้นทางนี้ในการไปเล่นกันที่วัดแล้วก็กลับบ้านทุกวัน จึงมีโอกาสได้พบได้เห็นแกฆ่าไก่อยู่บ่อยๆ โดยแกจะขังไก่ไว้ในสุ่มวันละ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวแกจะล้วงออกมาทีละตัวใช้ปีกขัดกันแล้วแกก็เหยียบขาไก่ไว้ถอนขนคอและก็เชือดด้วยมีดบางๆจนเลือดกระฉูดยกตัวไก่ขึ้นสูงให้เลือดไหลลงกระมังที่รองไว้จนหมดแล้วก็จึงโยนไก่ที่ชะตาขาดกองสุมไว้ เพื่อรอถอนขนแล้วก็ชำแหละตามกรรมวิธีต่อไป ไก่บางตัวก็ตายทันทีบางตัวก็ยังดิ้นกระเสือกกระสนไปทั่วทั้งที่ถูกเชือดคอเวอะวะ เลือดในตัวหมดแล้วแต่ที่จำได้ติดหูติดตาก็คือ ทุกตัวเมื่อถูกเชือดคอจะมีอาการเกร็งกล้ามเนื้อร่างสั่นละลิกรุนแรงแล้วก็ค่อยเบาลงเบาลงซึ่งแกและครอบครัวทำเช่นนี้ชีวิตแล้วชีวิตเล่าวันแล้ววันเล่าไม่มีหยุดไม่ว่าวันพระวันโกนที่ทุกคนต้องหยุดทำบาปแล้วก็ไปวัดกัน แรกๆพวกเราก็เกรงๆกลัวๆแกอยู่เพราะปีนั้นแกอายุได้ประมาณหกสิบกว่าปีเมียแกก็ห้าสิบกว่าๆลูกชายก็อยู่ในวัยฉกรรจ์แล้วรูปร่างแกสูงผอมกงโก้เรียกว่า ดีกว่าหนังหุ้มกระดูก แกมีตาที่แปลกก็คือหนังตาบนทั้งสองข้างปลิ้นออกทำให้แลดูน่ากลัวยิ่งใบหน้ายิ่งแปลกผอมแหลมๆดูเผินๆเหมือนหน้าไก่ไม่มีผิดเลย พวกเราทีแรกก็ยืนดูอยู่ห่างๆแต่เห็นแกไม่ค่อยสนอกสนใจค่อยคุ้นหน้าเข้าวันหลังจึงเข้าไปดูใกล้ๆ เห็นแล้วสยองในหัวใจ ที่เห็นแกเชือดคอไก่เชือดแล้วก็โยนเชือดแล้วก็โยนตัวแล้วตัวเล่าอย่างหน้าตาเฉย คงจะเป็นเพราะอวิชชาหรือกรรมเก่าบางตาที่แกต้องมามีอาชีพเช่นนี้ แม้วัยสังขารจะเป็นไม้ใกล้ฝั่งก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดได้เลย ครั้นถึงคืนเพ็ญเดือนเก้าเหนืองานประเพณีทุกปีที่เรียกกันว่างานเดือนเก้าที่เด็กๆคอยมาก็มาถึง กลางวันก็มีการทำบุญตักบาตรฟังเทศน์กลางคืนก็มีมหรสพอย่างเช่นรำวงหนังกลางแปลงแข่งขันบ้องไฟ ประมาณเวลา ยี่สิบนาฬิกา ผมกำลังใจจดใจจ่อกับหนังที่ฉายสลับกับเหลียวดูบ้องไฟเป็นระยะ ก็สังเกตเห็นผู้คนกลุ่มหนึ่งทั้งหญิงทั้งชายกำลังคุยกันด้วยท่าทีที่ร้อนรนชี้ไม้ชี้มือไปทางประตูวัดด้านใต้สักครู่ก็ได้ยินเสียงโฆษกประกาศเรียกป้าคำปันและพี่พาดให้กลับบ้านด่วนแล้วผู้คนกลุ่มนั้นก็รีบเดินออกประตูวัดไปผมจึงชวนเพื่อนๆตามไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่คาดว่าจะต้องเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเป็นแน่ เมื่อไปถึงบ้านอาบัก ก็มีผู้คนออกันแน่นพื้นที่ที่ดินตรงบันไดที่ทอดยาวลงมาประมาณเก้าขั้น สักครู่พวกผู้ใหญ่ที่ใจกล้าๆก็ชวนกันขึ้นไปพวกเราเด็กๆก็ติดตามไปอย่างกระชั้นชิด พอสุดบันไดก็เป็นนอกชานที่ทอดยาวขนานกับตัวบ้านไปทางทิศเหนือ ตรงพื้นกระดานบ้านมีตะเกียงกระป๋องนมตั้งอยู่เพียงดวงเดียวแสงสลัวของมันโงนเงียนไปมายามลมพัดทำให้เกิดเงาวูบวาบทาบฝาบ้านครั้นเพ่งมองสายตาจนชินกับความสลัวแล้วสายตาทุกคู่ต่างก็ได้เห็นร่างของอาบัก ในชุด ปังลิ้นสีดำทั้งทั้งเสื้อและกางเกงห้อยโตงเตงอยู่กับคือหันหลังให้พวกเรา ยามลมพัดมาเบาๆร่างนั้นดูแกว่งไปมา ทุกคนต่างตกตะลึงพรึงเพริดตัวเย็นเฉียบด้วยความตกใจ ถอยมารวมกันเป็นกระจุกพอดีลมพัดมาเฮือกใหญ่ร่างนั้นก็หมุนกลับมากระทบกับแสงไฟจากตะเกียงทำให้เห็นชัดขึ้นพวกผู้ใหญ่ถึงกับผงะถอยส่วนพวกเราเด็กๆนั้นไม่ต้องพูดถึงโดดตุ๊บเดียวถึงพื้นดินเลยดีที่แข้งขาไม่หักเอา ร่างนั้นดูช่างน่ากลัวจนขนหัวลุกแขนสองข้างตกข้างลำตัวลักษณะเกร็งใบหน้าบิดเบี้ยวเยเกตาปิดไม่สนิท และลิ้นแลบออกมายาวเฟื้อย ช่างรับกับแสงไฟสลัววอมแวมติดหูติดตาไปอีกนาน เมื่อป้าคำปันและพี่พาดมาถึงแล้วจึงช่วยกันตัดเชือกนำศพลงมา ความจึงกระจ่างว่าตอนเกือบยี่สิบนาฬิกามีหญิงสาวชาวบ้านอุ้มลูกเดินผ่านมาเพื่อที่จะไปเที่ยวงาน ได้ยินเสียงเก้าอี้ล้มโครมจึงตะโกนเรียกป้าคำปันว่าป้าไปเที่ยวงานกันเถอะแต่ก็เงียบ ผู้ที่มาพบศพคนแรกก็คือเจ้าดวงมันเดินผ่านมามันเกิดหิวน้ำจึงถือวิสาสะเดินขึ้นบันไดเพื่อที่จะตักน้ำกินปกติชาวบ้านเขาก็จะตั้งโอ่งน้ำกินพร้อมกับกระบวยไว้ตรงนอกชานติดหัวบันได พอมันเอื้อมมือจะตักน้ำปากมันก็พูดขออนุญาตว่า ขอกินน้ำหน่อยนะ พอมันเห็นร่างที่ห้อยตรงเตงอยู่กลางอากาศมันตะลึงจนกระบวยหลุดจากมือกระโดดตุ๊บเดียวถึงพื้นดินแล้วก็วิ่งแจ้นโวยวายเข้าไปในประตูวัด แต่ที่สร้างความงุนงงหาคำตอบไม่ได้จนบัดนี้ก็คือแกผูกคอตายเพราะอะไร จากนั้นไม่นานป้าคำปันก็ติดเหล้างอมแงมเมาทุกวันบางทีผ้าผ่อนหลุดลุ่ยเป็นที่น่าสมเพชเวทนาแก่ผู้ที่พบเห็นและแกก็จบชีวิตลงในตอนดึกของคืนวันหนึ่งตรงใต้ถุนบ้านหน้าเล้าไก่ที่ว่างเปล่า แกนั่งตายบนเสื่อเก่าๆหลังพิงเสาบ้านลักษณะศพงองุ้มก้มเอามือกดท้องไว้แน่นสันนิษฐานว่าคงกินแต่เหล้าข้าวปลาไม่กินเกิดลมจุกเสียดจนขาดใจตาย ส่วนพี่พาดนั้นเมื่อขาดพ่อขาดแม่ก็หันเข้าหาการพนันตีไก่โดยไม่ได้ฉุกใจคิดถึงเรื่องเวรเรื่องกรรม และแล้ววันหนึ่งแกก็ถูกตำรวจจับกุมในข้อหาขโมยไก่ชนติดคุกอยู่หกเดือนพอออกจากคุกก็เกิดป่วยกระเสาะกระแสะร่างกายซูบผอมเหลืองและก็จบชีวิตภายในเวลาไม่ห่างกันกับพ่อแม่ ผลกรรมตอบสนองครอบครัวนี้อย่างถ้วนหน้าแล้ว แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีเรื่องเล่าขานกันสืบมาโดยเจ้าอาวาสวัดเป็นผู้ประสบพบเห็นด้วยตัวเองดังนี้ คือค่ำวันหนึ่ง เจ้าอาวาสพร้อมด้วยลูกศิษย์อายุประมาณสิบสามปีกลับจากธุระต้องเดินผ่านบ้านหลังนี้ขณะนั้นอากาศมืดสลัวสลัวพอเห็นทางแคบๆได้รางๆ เจ้าอาวาสเดินนำหน้าพอมาถึงประตูเล็กขนาดเดินเคียงกันได้แค่สองคนจะเข้าเขตบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งอยู่ติดกับซอยหลังวัดก็ปรากฏร่างดำทะมึนยืนขวางประตูอยู่ ลักษณะมืดสลัวแต่ร่างนั้นกลับดำทะมึนตัดกับสองข้างกางกั้นไว้แม้ว่าอากาศจะมืดความสลัวรางอย่างชัดเจน เจ้าอาวาสรีบใช้มือตะปบปิดตาลูกศิษย์ไว้แน่นและสำรวมจิตแผ่เมตตาให้อาบักสักครู่หนึ่งร่างที่ยืนทะมึนอยู่นั้นก็ค่อยๆจางหายไป เรื่องนี้ใครจะคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเป็นเรื่องผลกรรมก็แล้วแต่แต่ที่แน่นอนที่สุดคือมันเป็นเรื่องจริงครับ กฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตอนที่สอง ไฟกับฤดูฝน เมื่อคนเรายังมีชีวิตอยู่ก็ให้หมั่นทำความดีไว้ ความดีจะส่งผลให้เราได้ดี ถ้าไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า ส่วนความชั่วน่ะอย่าไปทำเป็นอันขาด เพราะมันจะติดตามเราไปทุกชาติเหมือนกัน ทั้งหมดคือกรรม บีต้องจำไว้นะลูก คำสอนของแม่ยังก้องอยู่ในหูของผมเสมอมา ผมมองไปรอบๆตัวผม บรรยากาศที่รู้สึกได้ดีตอนนี้ก็คือ กลิ่นของยาและผู้คนที่มีอาการเจ็บป่วย โดยรวมแล้วผมเกลียดบรรยากาศในโรงพยาบาล ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ผมก็ไม่มาหรอกครับ ทุกคนรวมทั้งผมกำลังรอที่จะพบหมอ ด้วยอาการที่เจ็บป่วยต่างๆกันไป แต่ละคนทำกรรมชั่วอะไรไว้บ้างนะ ถึงได้มีอาการเจ็บป่วย ผมเชื่อเรื่องของกรรมจริงๆนะ ก็ไม่ใช่เพราะกรรมชั่วที่ผมทำไว้หรอกหรือ จึงทำให้ผมต้องมานั่งอยู่ที่ตรงนี้ ตอนนี้ผมอายุ ยี่สิบสอง ปี กำลังจะเรียนจบขั้นอุดมศึกษาแล้ว บาปกรรมที่ผมทำไว้ในอดีต ไม่ใช่ของชาติที่แล้วมาหรอกครับ แต่เป็นในชาตินี้นี่เอง ตอนนั้นผมยังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาอยู่เลย ผมเป็นคนต่างจังหวัดครับ เป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคเหนือตอนล่าง เวลาหน้าหนาวอากาศก็หนาวเย็นเหมือนภาคเหนือทั่วๆไป แต่บาปกรรมของผมเริ่มในฤดูฝน รอบๆบ้านผมนั้นก็เป็นสวนครับ พอฝนตกทีไรบรรดาสัตว์เอ่ยแมลงเอ่ยต่างก็พากันหนีน้ำมาขึ้นบ้านผม ห้องที่เจ้าพวกนี้ชอบอยู่มากก็คือห้องที่ต่ำที่สุดในบ้าน คุณผู้ฟังก็คงจะนึกออกถึงบ้านไม้ตามต่างจังหวัดนะครับ แบบที่มีห้องน้ำห้องเดียวอยู่ชั้นล่าง และห้องนี้แหละครับที่เจ้าพวกสัตว์อพยพเหล่านี้โปรดปรานกันยิ่งนัก ที่จริงแล้วเจ้าสัตว์พวกนี้มันก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับผม หรือว่าให้กับครอบครัวเท่าไหร่หรอกครับ เพราะเวลาที่มันมาอยู่ในห้องน้ำมันก็ขดกันอยู่ตามมุมตามซอก ซอกที่คนไม่สนใจจะทำกิจกรรมตรงนั้น อาจเป็นเพราะมันกลัวคนจะทำร้าย ทุกๆวันในฤดูฝนผมจึงชินกับภาพกบอึ่งอ่างที่มาแอบทำตัวลื่นๆมันๆอยู่ใกล้โอ่ง มดที่ไต่อยู่ตามข้างฝาเป็นแนว ถ้าผมทำใจให้ชินกับภาพทั้งหมด บาปกรรมของผมก็คงจะไม่เกิดครับ แต่เจ้ากรรมอะไรๆผมก็ชินได้ แต่มีเจ้ากิ้งกือนี่แหละ ที่ผมทำใจให้ชินไม่ได้จริงๆ พวกมันชอบหลบอยู่หลังประตูครับ พอปิดประตูก็จะเจอมันทุกทีไป โธ่ผู้ชายอย่างผมก็ตกใจเป็นนะครับ วันหนึ่งหลังจากที่ผมเข้าห้องน้ำแล้วก็ตกใจกับกิ้งกือจนนึกโมโหทั้งตัวเองและกิ้งกือ ผมเดินมาที่ห้องครัวเห็นแม่กำลังต้มข้าวให้หมาอยู่พอดี พอเห็นเตาถ่านที่ต้มข้าวเท่านั้นแหละ อุบาทไอเดียของผมก็บังเกิดขึ้นผมก็คว้าคีมคีบถ่านของแม่ วิ่งตรงไปยังห้องน้ำทันทีผมจัดการเอาคีมไปเขี่ยกิ้งกือทั้งหมดที่อยู่ข้างหลังประตูให้มันลงมารวมกันเจ้าร้อยขาพวกนี้พอโดนอะไรแตะเข้านิดเดียวมันก็จะม้วนกลมน่าเอ็นดูนั่นยิ่งทำให้การเคลื่อนย้ายก้อนกิ้งกือของผมน่ะง่ายยิ่งขึ้น ผมลำเลียงเอาก้อนร้อยขาทั้งหมดมาไว้หน้าเตาไฟตอนนั้นแม่ไม่อยู่ในครัวแล้วผมเริ่มก่อบาปก่อกรรมทันทีวิธีการของผมก็คือการใช้คีมคีบถ่านค่อยๆคีบกิ้งกือที่กำลังอยู่ในความหวาดกลัวเอาเข้าไปในกองไฟทีละตัวทีละตัวจนหมด หลังจากนั้นผมก็ทำอย่างนั้นทุกครั้งที่เห็นกิ้งกือในห้องน้ำโดยที่ครอบครัวของผมไม่เคยเห็นการกระทำของผมอันนี้หรอกครับเพราะว่าผมแอบทำตอนที่ไม่มีใครอยู่ จริงๆผมก็รู้ในใจนะครับว่ามันผิดแต่ที่ทำเพราะความคะนองแท้ๆความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่ชั่งในใจได้ในตอนนั้น ดันเอนไปทางผิดชั่วมากกว่าชอบดี วิถีกรรมชั่วของผมจึงดำเนินอยู่มาทุกฤดูฝนตราบจนกระทั่งผมเรียนจบชั้นประถมศึกษาและผมก็ต้องไปต่อชั้นมัธยมที่โรงเรียนประจำอยู่ไกลบ้าน รวมแล้วผมประหารชีวิตกิ้งกือผู้บริสุทธิ์ไปกี่ตัวและก็เป็นเวลานานเท่าใดผมจำไม่ได้ครับรู้แต่ว่าหลายปีเอาการอยู่ เมื่อผมย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนประจำชีวิตของผมก็ราบรื่นตามประสานักเรียนประจำทั่วไปจนปฏิบัติการทวงหนี้กรรมของกิ้งกือก็มาเริ่มขึ้นเมื่อตอนผมอยู่ม สาม ผมจำเหตุการณ์นั้นได้ดีแต่ตอนนั้นผมไม่รู้หรอกครับว่ามันเป็นผลมาจากกรรมชั่วของผมในอดีต เรื่องก็คือ ไก่เพื่อนสนิทของผมรีบร้อนจะไปเข้าห้องน้ำจนวิ่งไปเตะขวดแอลกอฮอล์เช็ดแผลแตกละเอียด เขากะไว้ว่าเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเขาจะกลับมาเก็บมากวาดเศษแก้วพวกนั้นก็เลยตะโกนบอกเพื่อนๆว่าอย่าเข้ามาในบริเวณนี้ก่อนที่เขาจะเก็บกวาดเสร็จ บังเอิญผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็เลยไม่ได้ยินคำเตือนระหว่างที่ไก่กำลังหาไม้กวาดอยู่ผมก็โอ้ย อะไรวะ ใช่แล้วครับ ผมเหยียบเศษแก้วเข้าเต็มๆเพื่อนๆเข้ามาดูแล้วก็ช่วยกันทำแผลให้ผม งงใช่ไหมครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกิ้งกือ ยังครับ เรื่องยังไม่จบ แผลที่เท้าของผมหายครับ แต่ว่าไม่สนิท มันกลายเป็นแผลที่มีลักษณะเป็นรูเล็กๆครับ รูเป็นรูแห้งๆ เวลาที่เดินจะรู้สึกเจ็บแป๊บๆ ผมอดทนอยู่อย่างนั้นราวปีกว่าๆ เคยพยายามใช้กรรไกรตัดเล็บตัดเนื้อบริเวณที่เป็นรูทิ้ง เพราะคิดว่าเป็นเนื้อที่ตาย พอตัดทิ้ง เนื้อที่ขึ้นมาใหม่ก็จะสมบูรณ์ ไม่มีรูเล็กๆนั้นอีกต่อไป แต่ผลก็คือไม่ว่าจะตัดกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง รูเล็กๆนั้นก็ยังคงอยู่ ในที่สุด พอช่วงปิดเทอมหน้าร้อน ผมก็ตัดสินใจกลับไปบ้านและขอให้แม่พาไปหาหมอ เพราะผมมีปัญหาในการเดินมากขึ้น ผมเดินกระเพกครับ มันเจ็บทุกครั้งที่ก้าวเท้า เวลาเดินผมก็เลยต้องเขย่งนิดๆ หมอสรุปว่าในเท้าของผมนั้นยังคงมีเศษแก้วฝังอยู่ และเวลาที่ผ่านไปนานเป็นปีทำให้ร่างกายสร้างเนื้อมาห่อหุ้มเศษแก้วชิ้นนี้ไว้ เหมือนเป็นตาปลาชนิดหนึ่ง หมอบอกผมว่า มีวิธีรักษาอยู่สองแบบ ให้ผมเลือกเอา แบบที่หนึ่งก็คือฉีดยาเข้าไปในแผล ยานี้มีฤทธิ์เป็นกรด มันจะค่อยๆเข้าไปสลายก้อนเนื้อนั้น การฉีดยานี้ต้องทำ สองถึงสาม ครั้ง ส่วนวิธีที่สองก็คือการเลเซอร์ตัดคว้านเอาเนื้อบริเวณนั้นออก แล้วให้ร่างกายสร้างเนื้อขึ้นมาใหม่ ผมเลือกวิธีที่สอง เพราะเจ็บตัวแค่ครั้งเดียว ผมไปโรงพยาบาลตามที่หมอนัด แต่หมอที่ตรวจผมเกิดติดธุระสำคัญ ก็เลยฝากเรื่องไว้ที่หมออีกคน หมอคนที่สองเกิดลงความเห็นว่าผมควรใช้วิธีที่หนึ่ง คือฉีดยามากกว่า ตอนนั้นผมกำลังงงครับ หมอให้ทำอะไรก็ทำ มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่มันเจ็บสุดๆที่เท้านั่นแหละครับ แล้วหมอคนนี้ก็นัดผมมาฉีดยาเข็มที่สองอีกในเดือนต่อมา นอกจากจะเจ็บแผลแล้ว ผมยังหงุดหงิดกลับบ้าน เพราะรู้ว่าจะต้องเป็นแบบนี้อีกครั้งที่สาม ซึ่งตอนนั้นผมก็ต้องกลับไปเรียนแล้วด้วย วันรุ่งขึ้นผมตัดสินใจกลับไปที่โรงพยาบาลอีกครั้ง คราวนี้โชคดีที่พบหมอคนแรก ผมตัดสินใจขอผ่าตัดด้วยเลเซอร์ในวันนั้นเลย ซึ่งหมอก็ตกลง ผมลืมบอกไปว่าผมกลัวเรื่องเข็มฉีดยา ดังนั้นผมก็เลยเสี่ยงที่จะเจอเข็มให้น้อยที่สุด แต่ในที่สุดผมก็ไม่พ้นเข็มฉีดยาจนได้ เพราะก่อนผ่าตัดเล็ก ผมก็ต้องฉีดยาชาก่อนอยู่ดี เอาล่ะครับ อย่าเพิ่งเบื่อซะก่อน ในที่สุดผมก็ได้มานอนอยู่บนเตียงผ่าตัด ขาผมชาไปแล้วครับ มันรู้สึกอุ่นๆที่เท้า ถึงผมจะไม่เจ็บเพราะฤทธิ์ของยาชา แต่เวลาที่เลือดไหลผมรู้สึกนะครับ ท่านผู้ฟังก็คงจะงงว่า ตกลงมันเกี่ยวกับกิ้งกือยังไงใช่ไหมครับ กลิ่นครับกลิ่น กลิ่นเลเซอร์ที่ใช้ผ่าตัดมีความร้อนครับตลอดเวลาที่นอนอยู่บนเตียงผมได้กลิ่นเนื้อตัวเองไหม้มันทำให้ผมนึกถึงกิ้งกือครับภาพตอนที่ผมใช้ครีมค่อยๆคีบกิ้งกือเข้าเตาไฟผุดขึ้นมาเป็นฉากๆหลังจากผ่าตัดยาชาค่อยๆหมดฤทธิ์ผมก็เริ่มปวดแผลและแน่นอนที่สุดผมยังคงเฝ้านึกถึงภาพกิ้งกืออยู่ แผลนี้หายไปในเวลาไม่ถึงเดือน แต่ท่านผู้ฟังทราบไหมครับมันไม่ยอมหายสนิทอย่างที่ผมคิดถึงแม้จะไม่มีเศษแก้วที่ทำให้ผมรู้สึกแปลบๆอยู่ในเท้าผมแล้ว แต่เนื่องจากเนื้อเท้าที่ตายถูกตัดออกไปไม่หมดดี ร่างกายก็เลยสร้างเนื้อใหม่ขึ้นมาหุ้มเนื้อที่ตายอีกรูเล็กๆนั้นก็เลยมีโอกาสทักทายผมอีกรอบ แหม มันอึดจริงๆนะครับเรียกว่าการผ่าตัดของผมแทบจะสูญเปล่าเอาเลยทีเดียว โชคดีที่เวลานั้นมียารักษาตาปลาชนิดที่เป็นน้ำที่รักษาได้เองเกิดขึ้นมาผมก็เลยซื้อมาลองดูเพราะไม่อยากจะผ่าตัดหรือว่าไม่อยากจะฉีดยาอีกแล้ว วิธีสุดท้ายนี่เองที่ได้ผลแต่ต้องใช้ความอดทนสูงครับ ทุกๆวันผมจะต้องป้ายยาที่มีฤทธิ์เป็นกรดบนบาดแผลทิ้งไว้ราวสิบนาทีรอจนยาแห้งจากนั้นก็ต้องใช้กรรไกรตัดเล็บตัดเนื้อบริเวณนั้นออกแรกๆก็เฉยๆครับแต่พอสักระยะเนื้อเริ่มบางคราวนี้แหละครับทรมานมากๆเวลาป้ายยาทั้งปวดทั้งแสบยิ่งเวลาใกล้จะหายผมตัดเนื้อที่ทาทิ้งไว้ทีไรมักได้เลือดทุกที แน่นอนว่าทุกครั้งผมนึกถึงกิ้งกือสุดๆรวมเวลาทั้งหมดที่ผมทรมานเกือบสามปีเต็มๆครับ ตอนนี้แผลที่เท้าผมหายเป็นปกติแล้วแต่บาปกรรมที่ก่อไว้กับกิ้งกือครั้งนั้นยังไม่หมดเพราะผมมักมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับความร้อนอยู่เสมอเป็นต้นว่าโดนเตารีดร้อนๆนาบถูกไฟลวกมือหรือว่าถูกน้ำมันร้อนๆกระเด็นใส่ ถึงไม่มีครั้งไหนที่จะรุนแรงเท่ากับแผลที่เท้าแต่อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ช่วยย้ำเตือนว่าบาปกรรมนั้นมีจริงและตามมาสนองเร็วทันใจไม่ต้องรอถึงชาติหน้า หลังจากนั้นเวลาผมทำบุญหรือว่าผมสวดมนต์ผมก็จะแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรโดยเฉพาะพวกกิ้งกือผมอุทิศให้เป็นประจำ ท่านผู้ฟังก็คงอยากจะรู้เหมือนกันละสิครับว่าแล้วเมื่อไหร่ผมจะใช้บาปใช้กรรมของผมหมดสักที อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้ คงต้องไปถามกิ้งกือเอาเอง ถ้าเขาเป็นเจ้านาย เอ้ย ถ้าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของผม มันก็คงจะบอกได้ ผมว่าที่ผมเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับความร้อนชนิดไม่เลิกไม่รานี่ ก็คงเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรของผม รอเข้าแถวรอคิวเล่นงานผมกันยาวเฟื้อย อย่าถามว่ากี่ตัวนะครับ ผมก็บอกแล้วว่าหลายฤดูฝน นับตัวไม่ถ้วน นับจำนวนไม่ได้ คุณบริบูรณ์ เชิญนั่งที่ห้องทำแผลค่ะ เอ้า กำลังคุยกันเพลินๆ ผมก็ต้องไปแล้วล่ะครับ คุณพยาบาลเรียกแล้ว อะไรนะครับ อ๋อ แผลที่หน้า ก็เหมือนเดิมครับ ตอนที่เปิดหม้อน้ำรถยนต์ดู ลืมระวังก็เลยโดนไอน้ำร้อนๆพุ่งใส่ โธ่ แค่ซีกหน้าขวา ทั้งหน้าแค่เนี้ย ไม่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่หรอกครับ อุ๊ย คุณพยาบาลเรียกอีกแล้ว ผมต้องไปแล้วนะครับ ไว้มีโอกาสคงได้พูดได้คุยกันอีก สวัสดีนะครับโปรดติดตามเรื่องเล่าชาวบ้านดวงจำปา ชุดที่สามร้อยสามสิบ ในคลิปต่อไป